ทางภาคเหนือของประเทศไทย หญิงสาวชื่อว่าแพรวา แพรวาเป็นคนสวยที่มีความอิจฉาริษยาในความงามของคนอื่น เธอมักจะรู้สึกว่าเธอไม่สวยเพียงพอ แม้จะมีคนชมอยู่เสมอ วันหนึ่ง แพรวาได้ยินเรื่องเล่าถึงหมอผีคนหนึ่ง ในหมู่บ้านที่มีความสามารถในการเลี้ยงผีกะเพื่อเสริมความงาม เธอตัดสินใจไปพบหมอผีคนนั้น และขอให้เขาช่วยทำพิธีเลี้ยงผีกะให้เธอ หมอผีบอกว่าการเลี้ยงผีกะต้องมีการบูชาและเซ่นสังเวยอย่างสม่ำเสมอ และห้ามละเลยเด็ดขาด แพรวายอมรับข้อกำหนด และทำพิธีเลี้ยงผีกะ หลังจากนั้นไม่นาน แพรวาก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเธอ ผิวพรรณของเธอเปล่งปลั่ง มีความเยาว์วัย และมีเสน่ห์ดึงดูดใจคนรอบข้าง คนในหมู่บ้านต่างพากันชื่นชมในความงามของเธอ แต่แพรวาก็ยังคงต้องทำการบูชา และเซ่นสังเวยผีกะทุกคืน เพื่อรักษาความพอใจของผีกะ วันหนึ่งแพรวาเริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย กับการทำพิธีกรรมและการเซ่นสังเวย เธอคิดว่าเธอสวยเพียงพอแล้ว และไม่ต้องการที่จะทำพิธีอีกต่อไป เธอจึงละเลยการบูชาและเซ่นสังเวยผีกะ ในคืนนั้นเอง ผีกะที่เธอเลี้ยงกลับไม่พอใจ มันปรากฏตัวในรูปของเงาดำที่น่ากลัว และเข้ามาในบ้านของเธอ ผีกะทำให้เธอเจ็บป่วยและทรมาน ไม่เพียงแค่ทำร้ายเธอ แต่ยังทำร้ายคนในครอบครัวของเธอด้วย แพรวาเริ่มรู้สึกหวาดกลัวและสำนึกผิด แต่ก็สายเกินไป ในที่สุดแพรวาเสียชีวิตอย่างทรมานจากการที่ผีกะทำร้าย ร่างของเธอแห้งและซีดเซียว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านของเธออีกเลยหลังจากนั้น เรื่องราวของแพรวากลายเป็นตำนานที่คนในหมู่บ้านเล่าขานกันมาถึงทุกวันนี้ เพื่อเตือนให้รู้ถึงผลกระทบที่น่ากลัวของการเลี้ยงผีกะ และความโลภในความงามที่เกินไป ผีกะ เป็นตำนานพื้นบ้านของชาวเหนือในประเทศไทย ผีกะ เป็นผีที่เชื่อกันว่าเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจวิญญาณ ที่สามารถออกจากร่างไปกินอาหารหรือสิ่งต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลากลางคืน ผีกะเป็นผีที่มีลักษณะและพฤติกรรมที่น่าสะพรึงกลัว และเต็มไปด้วยความลึกลับ ตามตำนานพื้นบ้าน ผีกะมักมีลักษณะดังต่อไปนี้ ผีกะมักมีร่างกายที่แห้งและผอม ผิวพรรณซีดเซียว บางครั้งอาจมีลักษณะที่คล้ายกับคนที่มีชีวิตปกติ แต่มีดวงตาที่มืดมัวและแฝงไปด้วยความอาฆาต ผีก็มีความสามารถพิเศษในการแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆ เช่น แมว นก งู หรือแมลง เพื่อแอบเข้ามากินอาหารหรือเหยื่อในเวลากลางคืน บางครั้งผีก็สามารถทำให้ร่างกายโปร่งแสง หรือมองไม่เห็นได้ ผีก็มักปรากฏตัวในเวลากลางคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่ไม่มีแสงจันทร์ บางครั้งผู้ที่เห็นผีกะ จะเห็นเป็นดวงไฟหรือแสงสว่างที่ลอยอยู่ในอากาศ และอาจเข้ามาในบ้านเรือน หรือที่พักอาศัยเพื่อหาของกิน ผีกะ เป็นผีที่น่ากลัวและเป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้าน เชื่อกันว่าหากผีกะเข้ามาในบ้าน จะทำให้คนในบ้านเจ็บป่วย หรือมีอันตราย ชาวบ้านมักมีวิธีการป้องกันผีกะ ไม่ให้เข้ามาในบ้าน เช่น การวางตาข่ายหรือกิ่งไม้รอบบ้าน การวางเครื่องรางหรือสิ่งของที่เชื่อว่าจะสามารถขับไล่ผีได้ ตามตำนานเล่าว่าผู้หญิงที่กลายเป็นผีกะ มักจะเป็นคนที่มีวิชาคาถา หรือมีความสามารถทางเวทมนต์ บางครั้งอาจเป็นคนที่มีความอิจฉาริษยา หรือมีความต้องการที่ไม่สมหวัง เมื่อเธอตายไป วิญญาณของเธอจะกลายเป็นผีกะ และออกมากินอาหารในเวลากลางคืน หญิงสาวที่ต้องการความสวยงามจะไปพบหมอผี หรือคนที่มีวิชาไสยศาสตร์ เพื่อขอให้ทำพิธีเลี้ยงผีหรือวิญญาณให้ ผีที่ถูกเลี้ยงมักจะเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร หรือวิญญาณที่มีความอาฆาต และต้องการการปลดปล่อย การเลี้ยงผีกะเป็นการปฏิบัติทางไสยศาสตร์ที่มีความซับซ้อนและเต็มไปด้วยความเสี่ยง หากผู้ที่เลี้ยงผีกะไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัด อาจเกิดผลกระทบที่ร้ายแรงได้ โดยทั่วไปแล้ว เมื่อเลี้ยงผีกะจะมีลักษณะและผลลัพธ์ดังนี้ จุดเด่นที่ดึงดูดคนให้เลี้ยงคือ ความงามและเสน่ห์ คนที่เลี้ยงผีกะมักจะได้รับผลที่ดีในเรื่องความงามและเสน่ห์ ผิวพรรณจะเปล่งปลั่ง มีความเยาว์วัย และดึงดูดใจคนรอบข้าง ทำให้ได้รับความสนใจและความนิยมในสังคม การบูชาและเซ่นสังเวย การเลี้ยงผีก็ต้องการการบูชาและเซ่นสังเวยอย่างสม่ำเสมอ ผู้ที่เลี้ยงผีก็ต้องจัดเตรียมอาหาร หรือเครื่องเซ่นที่ผีก็ชอบ เช่น เนื้อสัตว์สด หรือของหวาน เพื่อเป็นการรักษาความพอใจของผีกะ ความเสี่ยงและผลข้างเคียง หากไม่ได้ปฏิบัติตามพิธีกรรมหรือข้อกำหนดอย่างถูกต้อง ผีก็อาจไม่พอใจและกลับมาทำร้ายผู้ที่เลี้ยงหรือคนรอบข้างได้ เช่น การทำให้เจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลากลางคืน ความลึกลับและความลับ การเลี้ยงผีกะ มักจะเป็นความลับที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ ผู้ที่เลี้ยงผีก็ต้องรักษาความลับ และไม่เปิดเผยให้คนอื่นรู้ เนื่องจากเป็นการปฏิบัติที่ถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือผิดศีลธรรม การขับไล่และปลดปล่อย หากต้องการยุติการเลี้ยงผีกะ ผู้ที่เลี้ยงต้องทำพิธีกรรมขับไล่ หรือปลดปล่อยผีกะอย่างถูกต้อง เพื่อให้วิญญาณผีกะ สามารถไปสู่ที่ที่ควรไป และไม่กลับมารบกวนอีก การเลี้ยงผีกะ เป็นเรื่องที่มีความลึกลับและน่ากลัว เป็นตำนานที่สะท้อนถึงความเชื่อและวัฒนธรรมทางไสยศาสตร์ ที่ยังคงมีอยู่ในบางส่วนของสังคมไทย ตำนานผีกะเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าพื้นบ้านที่น่าสนใจและน่ากลัว ที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณ และยังคงมีการเล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบัน